สวัสดีวันนี้มาพบกับพวกเราสามคนนะอีกคนนึงนั่งอยู่จะมาเต้นเพลงกระโูถ้าอยากแอดใครอยากเพิ่มใครกดติดตามด้วยนะเดี๋ยวเราจะโพสชื่อเฟซกับไอเดียไลน์ไว้ใต้ใต้คลิปแล้วก็ออแล้วก็พยายามอย่าอย่าด่าแล้วนะเราทําเพื่อความสนุกสนาน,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 านไม่ซีเรียสทาให้ทุกคนมีความสุขอะ่ะ ถ้าเกิดทุกคนมีความสุขก็เราก็มีความสุขด้วยโอเคนะพบกับเพลงตาโวเลย You're yeah. ไม่บ่อยแล้วน,น,นะจ๊ะต่อไปไปเพืต่อไปเราจะทำคลิปเป็นเพลงสาวบางโพกัน